หัวหน้าสิแจก
ขอบคุณหลายๆโอ้สาธุ
เพิ่นคือ
ปานหัวหน้าเพชรบึงกุยแจกตีบ
ขอบคุณหลายๆ
เลิศแท้คือสปอร์ตปานหัวหน้าใหญ่ใจสปอร์ตดิ
เพชรบึงกุยบ่
บ่คนที่ใหญ่แล้วคนที่ใหญ่พวกเรา
ใจดีแท้ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ20 บาทขอให้20 ล้านนะคะเด้อบอดเอ้ย
ขอบคุณครับ
หอดบ่พี่บีพี่บีหอดบ่หอดอยู่สาธุเด้อผู้เกิดคนนี้ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ
เอาอันแม่หัวหน้าแจกคนคุ้มเครื่องเสียงนำเด้อ แล้วแม่หัวหน้า
ตีให้22คนมาเด้หัวหน้า นักดนตรี22คนเด้อ
หัวหน้ามาใจปั้มแท้
ปาด
ปาดเปิดวงมวย
เครื่องอะไรดี
แดนเซอร์มาแม่แดนเซอร์
มาแดนเซอร์เข้ามา
ปาดบอด
แดนเซอร์กว่า
400 400 400คือ400
ซ่อย่างๆดูเลยเด้อระวังรู้ลูก
อย่ารู้ลูก
ระวังรู้ลูกนะ ทีมงานเสียบผลก็มานะครับซ้อแจกวันนี้
เอาพี่น้อง
ที่บ้านเสียบผลกับพี่
พี่น้องช่วงที่เพิ่นกำลังแจกติดอยู่นี่นะครับพี่น้องอย่าลืมนะ
ปา
แดนเซอร์400เสียบ
ช่วงนี้ต้องเข้าใจแน่นะครับน้ำท่วมอันตุ้มหมอหอยขั้นซออาจจะหลายนิด
ขาตัวคือเป็นตะกี้เดียว เอานะครับมื้อนี้ช่วงนี้กำลังเสียบอยู่
ทีมพระเอกทีมพระเอกมาทีมพระเอกมา
มีแนวที่
ครับ
ทีม คณะเพชรบึงกุยเพิ่นว่ามีแนวที่มาประชันกับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่
เอาก็บ่ยาก
แต่ว่าก่อนที่พี่น้องที่เบิ่งเข้าประชันกันพี่น้องอย่าลืมวัน
ครับผม
5ที่6ที่ฮอดนี่นะ
แม่ครับผม
บัตรเพียงแค่149 บาท
หรือว่า
บอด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 
ไปครับผม
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
100 บาท
แม่ครัวนะแม่ครัว
หรือว่าเป็นโปรเหมาเหมาวันที่ 19 20 มหกรรมคอนเสิร์ตหมอลำซิ่งนะครับผม โปรเหมาเหมา250 79 บาท 4 วัน 4 คืนนะครับผมสิเดเบิงหลาย ๆ รูปแบบ
ปาด
ตกมือละ69 บาท
เมื่อนี้ก็ขอบคุณลูกๆ เต่าๆ หลายๆ คนเด้อที่มางานเกษียณพอนะครับ ขอบคุณลูก
อันนี้
อันนี้ลูกสาวใส่เป็นพอแทนเพราะว่าพอเกษียณแล้ว
โอ้ยที่ใจชุดดำมาจงพอแนวนี้
โพดโพบักโมบักแตกแม่ครัวแม่ครัว
ลูกสาวพอ
แม่ครัวไปรับติ๊กแม่ครัวแม่ครัว
ก็ให้ลูกสาวเป็นพอต่อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่หัวหน้า แม่หัวหน้าแจกเงินโอ้ย เปิดวงปีแรก
ใจชุดมาไว้อะไรพอทักแท้
โอ้ก็ไปงานศพมา
ไปงานมา
โอ้
สองงานสามงาน
เอา
มันแนวลาน
อภันลง
มาบอกได้ก่อน
เอา
เอากระเป๋าบอดมากระเป๋าบอดโอ้โหผัวหัวหน้าผัวหัวหน้ามานี่
เอาทั้งนั้นเลยทั้งนั้นเลย
ไหน
ข้างหลังเจ้า
พาลงพาลงก็ได้เอาพาลง
ลูกเคยลูกเคยพ่อ
เครื่องอันนั้นแผนกไฟแผนกไฟแผนกไฟแผนกแม่ครัวอ่ะบอสโบบอสโบซ้อเป็นผู้แกกโอ้
มีโปร หมอลำสี่
มีอย่างก่อน
ดาว
เปิดวงมือแรก
ที่พายเพราะว่า
คือช่วยกันเนี่ย
ฝากไปถึงแม่เจ้าภาพด้วย บ่แล้วนะติบ
เอาวิธีหน่อยเอา
เอาอันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไหลไม่เผ็ดที่เก่าไหลไม่เผ็ดที่เก่า งานฟรีแต่ว่าเรามาขายตั๋วครับผมเอาแม่ดิ
ก็สับสนกัน
โอ้พี่น้อง
มาขายตั๋วมันหาดูกับว่า
อันหัวหน้าใจปั้มไรหัวหน้าเพชรบึงกุยแกกตีบแกกเบิด
กระเป๋าหัวหน้า
กระเป๋าหัวหน้า
กระเป๋าหนังกระเป๋าหนัง
สอบถึงไม่ที่เลยนะสอบ
มูเจ้านี่ยังคิดว่าประชาชนกับสาวหน่อยประเทศ
เชิญสอบ
แต่ว่าพระเอกมูเจ้ามีแต่กระเทยพวกมันมีแต่ผู้ชาย
ไปแม่เพิ่นเอิ้นแม่หัวหน้าแล้วไปเพิ่นเอิ้นแม่หัวหน้าแล้วว้า
โอ้ย
เสียงหลงจังสั่น
มันบ่ยันบ่มีลูกโป่งประดับงานเขายัน
อยากให้หัวหน้าร้องก่อนเอาไปแม่กลับสู่สายใย
อ๋ออันนี้คือ featuring ใช่ไหม featuring โอ้
ใช่ อย่าเฝ้า
ฮะ
ขอบคุณทางเมียเจ้าภาพนะครับขอบคุณเพื่อนสาวจากตั้งเรียน
อัน
ว่าเดี๋ยวได้จิบเด้อ
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
2,000
อันแม่หัวหน้าเพิ่นว่าแจกทิปไปแล้วบ่เป่าเค้กให้เพิ่นตีว่าซั่น
แจกที่เป่าอยู่
โอ้ที่เป่าอยู่ประทันหอดตีหนึ่ง
โอ้
เกิดวันที่2
โอ้เที่ยงคืนติโอ้อันว่าเพิ่นบอกว่าลงสคริปต์ลงสคริปต์
ฟังฟังฟัง
ปวดเหี่ยวได้หรือย่ำอะไรสิไปเหี่ยว
โอ้ไปเยี่ยวแม่ไปเยี่ยวแม่
ปวดเหี่ยว
ไปแม่ไปแม่ใช่ละผู้ใดพาไปบันอีหละผู้ใดมักแล้วพาเราไปเนี่ย
กันค่อยๆพาไปขอญาตไม่ได้ว่ามาไง
ไปหยัง
โอ้ยนำกันเข้าห้องน้ำคนเราสมพ่อได้ก็เอานะไม่น้อง
ชมพระเดาก็เอาชมพระเอาก็เอา
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกแชร์นะครับขอบคุณบัตรทุกใบพี่น้องเฝ้ามากจับจอง
แม่นครับ
จักรยานขั้นนี้นี่
อันนี้คือบัตรเหมาใช่ไหม
บัตรเหมา
ถ้าใครเหมา20 บาท20 บาทขึ้นไปมีสิทธิ์ลุ้น
แม่นค่ะ
จักรยานไฟฟ้า
แม่นค่ะ
จักรยานไฟฟ้าคันนี้ครับพี่น้อง
มอง20 บาทนี่ต่อหนึ่งใบเป็นป่ะครับ
20 บาทต่อหนึ่งสิทธิ์
ต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับ20 บาทต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับผม
เฮ้ยบังป้ายเขาบังป้ายเขาเฮ้ยป้ายเอานี้จมป้ายนี้นะ
เออนี่เนี่ยอุ้ย
เอ้าบ่เอาเราบอกกันป้ายขนาดนี้บ่เอาเราติ
เออไว้ข้างหลังเออโอ้ยมันบ่เห็นขาไล่
โอ้ยโอสบายสแน่
ปิดตุ้มหอยขั้นแมวแม่
<laughs>
ไปแล้วกันยืนเมาได้บัดนี้ยังยากปานนั้นเฮ็ดหยังเฮ็ดมันยากปานนั้นเนาะ
เอายับไปอีกเอายับไปอีก
เอาไปอีก
จังมากลางเฮ็ดหยังโฮมกันโอ๊ย
มันเป็นหน้าฝนเด้อบอสเอ้ย
เงินผู้ใดล่ะจับเวที
ภาษาไปซื่อนี่เออ
เออเอาเปิดแล้วแล้ว
ตามสบายเฮ็ดสบายไปเลยวะ
เปิดมื้อนี้ปิดมื้อนี้ละ
เออ
สู้เอาไอ้น้องสู้ใส่ใหญ่มาอวยพร
มาอวยพร มังหันว่าเป็นงานเกษียณที่เขาว่าอีหลี
อันบ้านนี่อวยให้เราอยู่เด้
ฮะ
เป่าเค้กเที่ยวกันนี่นี่เดี๋ยวจะเป่าเค้ก
บ่อันอวยพรอันเพิ่นเปิดป้ายไม่นี่แหม
ไปเปิดไปไม่นะอย่าไปสนใจเขาถอะ
เอาบ่จ้ะ
มาแล้วแล้วเปิดตั้งแต่เศร้าพุ่น
อ๋อเอาสนะ
จกฉลากปะ
ฮะ
จกฉลากปะ
จุกดัก
อย่าคู่มาผู้
ผู้ใดสิได้รางวัล
สิได้
โอ้จก
เออเออเออ
โอเคโอเค
ได้ละคันถ้วยรางวัลที่ใส่
เอาคันมากคันฉลากมากพี่น้อง
ขันฉลากมาพี่น้อง
คันฉลากพี่น้อง
ขอบคุณเพื่อนสาวจาก
เดี๋ยวจะเข้าไอ้ดนตรีมาก่อนมันจังตื่นเต้น
เบ้าขา
เออ
ขอบคุณพี่สาวเพื่อนสาวจากต่างแดนมอบจักรยานไม่เฮ้า
ครับ
ทีมงานเฮ้าอยู่ในณบริเวณนี้
ท่านอยู่ได้อยู่แล้วกินน้ำบักลาย
น้ำอยู่น้ำกินน้ำขอบคุณหลายๆขอบคุณเจ้าภาพหลาย
ครับพี่น้องกะดีอยู่ดอกนะครับเฮ็ดย่ำเฮ็ดหยังถูก
Happy Birthday กันแล้วกันนะคะมีความสุขหลายๆเด้อ
ขอบคุณ แต่ว่าอันย่ำส้มสมพี่น้อง
ๆเฮ็ด
ฮะ
กินแล้วขี้แตก
เออ
แต่ว่า
เจ็บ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 
เงินรางวัลแจกติ๊บมาหันนี่เขาดาก2,000เด้อเจ้าภาพเด้อ
เอากระถือสวัสสนับสนุนเพื่อนสาวน้ำกัน
เงินข่อยเนี้ย
ก็นั่นแหละก็สนับสนุนเพื่อนสาว
เออเอาเป็นของขวัญ
อ่ะ
เพราะว่าเพื่อนกับสีเมาบัตรอยู่เด้
ดนตรีมาแล้วดนตรีมาแล้ว
มาแล้ว
เอาดนตรีมาแล้วดนตรีมาแล้วบัดที่นี่ก็ที่เป็นการจับฉากหลากพี่น้อง
ผู้ใดที่เป็นผู้จับ
นะ
แม่เจ้าภาพตัวน้องแม่หัวหน้า
เจ้าภาพบอก
เออ
พ่อ
ให้พ่อจับ
เอออ่ะ
พ่อไม่
หนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้เป็นเจ้าของจักรยานไฟฟ้า
ให้ข่อยสั้นซะปะ
ถือซื้อผู้ใดมืออื่นไปเอาเลยไปรับน้ำข่อยด้วยโอ้ยตื่น
รอลุ้นนะครับพี่น้องครับ
เอาสั่นบ่เอาสั่นเนาะสูเนาะเตรียมตัวเด้ออย่าเฝ้า
แม่มีรางวัลเดียวรางวัลเดียว
หนึ่งรางวัลรางวัลเดียวเท่านั้นพี่น้องพี่น้องรุ่นซอย
ของขวัญมันเกิดแล้วมาเอาแล้วบอกว่าแล้วสิบอกของขวัญให้
บอให้โจงยุ่นขึ้น3 2 1พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับวันที่5ที่6ที่วันนี้นะครับ149 บาท
ไม่สิเหี่ยวแตกก่อน
เป่าสื่อเข้ามา
สามเอามาเขาไม่ใกล้ๆกัน3 2
ให้จับผู้เดียวก็สีมา
เดี๋ยว
มันมีใบเดียวฮะ
เอาสามคนเลย
เอาอันเดียวเลย
สองคนรางวัลละ500 บาท
อ๋อมันโอ้โอ้สามใบสาม
เย้
500 บาทสองรางวัล
เจ้าต้องเจาะจงว่าผู้ใดเป็นคนจับรางวัลไง
เอาพี่สุสายใยเป็นจักรยาน
รางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่
สองคนรางวัล500
โอเค
ยับเข้ามาสั่น
จักรยานมาอยู่กลาง
ผู้ละใบเด้อผู้ละใบเด้อ
เอาพี่น้องรุ่นเด้อบัดนี้
นะครับพี่น้องนะครับพี่โอมาเหมาพร้อมนะครับ279 บาทนะครับ3 2 1 0 เอาคือเอาหลายแต่สู
ได้ยักษ์ไทย โอ้จับบ่ได้แต่ว่าข้างผู้เสือ
เอารางวัล เงิน500 บาท
เอารางวัลเอารางวัลหน่อยก่อนเอารางวัลหน่อยก่อน
เงินสด
พี่การชัยวิไลศิลป์ เปิดออกแล้ว ประกาศรายชื่อ
500 บาทออกมาแล้วครับคนที่ได้ รางวัล500 บาทได้แก่
แก
เสียออกครับ เสียออกครับ ได้แล้วครับ 500 บาทครับ
เสียออกครับเสียออก500บาท
ต่อไปคุณต้นวิมลชัยครับ
ยินดีกับเสกออกด้วยนะครับ
ยินดีกับเสียออกอย่าว่าเด้อคันจับได้ซื้อเจ้าของโมฆะเด้อจับไหม ได้แก่
รางวัล500 บาท คนที่สองได้แก่
ฟังดนตรีฟังดนตรีฟังดนตรี
พี่หรือน้องนี่น้องเหมียวพี่เหมียวนี่
พี่เหมียว ต่อไป คนที่ได้รถให้คุณสายใยประกาศครับ
ดี รางวัลใหญ่ครับพี่น้อง
รางวัลใหญ่ต่อไปนี้ค่ะ ผู้ได้ของเฮานะคะ
ได้แก่
ได้แก่ คุณกิตติค่ะ
เดี๋ยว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  บ่ได้จับไม่จับไม่
เอา
ชื่อนี่ชื่อ
คือว่าจังซั่น
ฮะ บ่แล้วบ่มีส่วนร่วมนะสาวหน่อยไหม
กิตติไง กิตติไงจะไม่มีส่วนร่วมได้ไง คนทำกับข้าวให้มึงกินน่ะ
ไปว่าให้เพิ่นตกใจ
คุณกิตตินะครับผม คุยได้นะครับผม อ๋อคุยสละสิทธิ์นะครับน้ำหนักเขาน้ำหนักเกิน60ขึ้นนะครับคุยสละสิทธิ์นะครับ
เกิน
น้ำหนัก120
อ๋อ120เอาได้แล้วกันครับ
ขี่ไปเลยไปดิขี่ไม่ให้ขี่ให้ขี่ให้ขี่
พี่ล่องเบิงครับ
มืออื่นสิไม่พรุ่งนี้จะพาไปเลือกสีไปกับปุ๊กลุกกับตองกับสายซู ป้ายินดีเอาให้เพิ่นให้ยินดีนี่มีใหญ่
ค่ะป้าขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะจนว่าให้เพราะวันนี้ทำยำด้วยยำอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
กินแล้วเป็นไงคะ
เก็บท้องขี้แตก
เหมือนยำร้านละ
ละน้อยตำมัว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจกับครูเอนะครับแล้วก็ดีใจกับผู้
กระเทยบ้านดาวเอาไปไว้ลูกเอาไปไว้มาซ้อมนะลูกนะ
เอาแจกเงินน้องเขาละไป
ดีใจน้ำครับคุณเอครับ
แล้วก็ยังมีรางวัลแต่งชุดแฟนซี
คือบ่บอกสนะจิได้แต่งมานำหมู่
เอาเขาก็บอกให้คุ้มแล้วเด้
ก็สูงสบายนี่
แต่งชุดแฟนซีได้แก
ไอ้บาทนี่
่ น้องลำเพลินค่ะแต่งมาคนเดียวจุดเจ็ดเหลืองคนไหน
โอ้บอก
เจ๊จัง
นะครับพี่น้องนะครับยินดีกับผู้ที่ได้รางวัลนะครับ
อันนี้เลขบ่ได้ล็อกนะคะเขาบ่ได้ล็อกเขียนทุกคน
แมนครับแมนครับ
เขียนทุกคน
ครับนะครับเบิ่ง
เดี๋ยวตนพี่ปอใสเขียนผู้เดียวจะมา10
ไล่ ฮะ
ใบเอาโลด
เอาให้เล่าเนี่ยให้รางวัลแล้วเนี่ยจัก200 300เนี่ย นะครับพี่น้องนะครับเบิ่งรายการเวลาเฮากับมือนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับเพื่อที่จะเข้าชมนะครับ เอาเสียออกอยู่ไหนเสียออก ครับ ขอบคุณครับผม พี่เหมียวครับพี่เหมียวพี่เหมียวไม่มาเราเก็บเองไหมโอ้โห นะครับขอบคุณครับนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เพื่อนสาวปุ๊กลุกด้วยนะครับจัดงานขึ้นมาเมื่อนี้นะครับ ก็ ขอให้มีความสุขในวันคล้ายวันเกิดก็แล้วกัน
ครับ
นะครับอย่าลืมพี่น้องนะครับ
อย่าลืมครับผม
อย่าลืมหมู่เฮาพร้อมนะครับ
ครูเอได้จักรยานเสียออกได้เงิน แล้วก็พี่เหมียว
เข้ามาได้นะครับ
พี่เหมียวได้เงิน
ที่6ที่วันนี่พี่น้องแค่149 บาท ถ้าพี่น้องเหมา 20 บาทขึ้นไปนะครับ บัตรละ 100 บาท แต่ว่าถ้าพี่น้องอยากเบิ่งฮอดวันที่ 19 20 นะครับโตเสด็จเท่ากับมีพี่น้องนะครับซื้อเทียเดียวพี่น้อง 279 บาทนะครับได้เบิ่งตั้งแต่วันที่
ก็ถือมือละหน่อยใจเนาะ
แมนแมน
คุ้มสุดคุ้มเลยนะครับ
วันละ69 บาท
บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับถือว่าเป็นกำลังใจของศิลปินเนาะนะครับกับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆกันแล้วกันเอา พวกลูกเพื่อนจี ประชันอีหยังกับสูสายใยบอก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอามามามานะครับ
พระเอกน้อยขึ้นมาลอง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเพชรบึงกุยประชันกันมึงกันดู กอดน้องบ่อุ่นบ่หรือกอดน้องแน่น
ก้อนนอนก็มุม
ๆกอดน้องบ่หุ่ม อ่ะนะครับ
เอาคนละทอนบอกคะ
แมนประชัน
เอาสองวงปะทะกันบอก
แมนประทะกันเขา
มาแม่มาแม่เลยปุ๊กลุก
เขาเอิ้นอีหยังก่อน
ฟิชชี่
ฟิชเชอริง คอยกระบอกน้ำมูเจ้านี่แหละนะครับ อันอาจารย์ ช่วงของน้องสุขอแบบธรรมดาเด้อแต่ว่าช่วงของอันเพชรบึงกุยนี่เพราะว่าเพิ่นโยโย่หันหันก็ตึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะในเด้ออาจารย์
เพลงเดียวสองจังหวะได้บอก
แม่เพลงเดียวสองจังหวะเนี่ยสองคณะร่วมกัน
จังสี่ตัวมันเบิ่งบ่เบื่อ
แมน
แมนบอมันมีอีหยังแบบให้เราใจ
แมน แมนนะครับแล้ว ขนาดว่าแมวล่าเขากันยังเราไม่มีสคริปต์เนาะเขาก็เล่นไปเรื่อยๆ
แมนอันนี้ละเพิ่นว่ารายการสดอีดี
แมนมันที่หาที่หกในเฮาแหงมีสคริปต์มีเรื่องมีเล่าให้เบิ่งพี่น้อง
แมนค่ะ
สังทองรจนาแมนบอเงาะป่าบ้าใบ
แล้วก็วันที่19
19 20
มหกรรม
มหกรรมลำซิ่งโอ้ศิลปินเฮาบ่ว่าจะเป็นศรีจันทร์เพชรสามารถนะครับ
ค่ะ
สีจันทร์วี
ศรีจันทร์วีศรีเด่นชัยวงศ์สามารถ
คนมา คนละวง
ศรีจันทร์วีศรีนะครับเด่นชัยวงศ์สามารถนะครับว่าจะเป็นคุณกรุงสุภาพรนะครับเอนุชาดาวฟ้าปิงนะครับวิเทียนชัยเลิศนะครับพร้อมกับน้องแหลมาน้ำกัน
ใหม่พัชรี
ใหม่พัชรีด้วยแม่นแม่นนะครับ
หลากหลายคนนั่นคือกระจำซื้อบ่เบิด
แมนแมนเพราะว่า
อยากให้พี่น้องติดตาม
แมนครับพี่น้องนะครับติดตามทั้งเพจเฮา
ลำไยมาวันที่
ลำไยมาวันที่เท่าไหร่วันที่5หรือวันที่
วันที่5 6
วันที่5วันที่5
ในไลน์นี่แหละค่ะ
แมนพี่โอพี่เอกับจิมาประมาณ
วันที่6
ลำไยมี featuring ด้วยนะ
มี featuring กับแอนอรดีนะครับเอามาแม่
เดี๋ยว
ฮะ
มอบทุนการศึกษาก่อน
มอบทุนการศึกษา
เย่สาวแล้วออกมามอบทุนการศึกษาให้น้องปังปังปอนกับลำเพลินคนละ500 บาทครับ
ครับ
เออมาเอาเงินเอาเลยเอาขึ้นเรียนหนี
เอาเงินมาเรียน
เอาลูกผู้ใดมาสอนได้ดีเถอะเอิญเอาเงินเรียนหนีพะนะ
ใครไปซื้อเนื้อย่างจะกินบ่เงิน500นี่ปาโทษ ใช่ล่ะ ไม่กินซิม
เดี๋ยวแล่นไปตั้งหลักก่อน
แล่นไปตั้งหลักเดี๋ยวจะมา
ปังปอนมาเร็วๆ มาเร็วๆ
อ๋อ ไปดึงแขนน้องลำเพลินอยู่หรือเปล่า ไปดึงแขนน้องลำเพลินอยู่
มา มา มา
มาบ่ล่ะ
ขอบคุณ
สงสัยบ่มา
บ่เอา
บ่เอา
ดีๆ บ่เอาเงินพะนะ
เฮ้ย มักจังซี่ล่ะ มักจังซี่ล่ะ บ่เอาเงินมันไม่เอา
มา มา สิเก็บไปให้หลานดอก เพราะว่าบ่สนิทกันกับหลานอยู่
แต่แจกมึงหันกับเขาดาก 2,000 พุ้น
โอ้ เอาเก็บไว้ซั่น เอา เริ่มต้นผลงานเพลงม่วนๆ
โอเคครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
น้องสุกับน้องอุยุ